สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันใน Car Dealership Tycoon นะครับ ในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาดูกันนะครับว่าอัปเดตใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นและมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับผม let's go สำหรับกิจกรรมใหม่ในรอบนี้นะฮะเป็นกิจกรรม Car Challenge นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะให้เราทำภารกิจเพื่อปลดล็อกรถนั่นเองนะครับซึ่งรถที่เราจะได้รับนะฮะนั่นก็คือ McLaren เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้เลยนะครับโดยที่ภารกิจเนี่ยจะมีถึงสามภารกิจที่เราจะต้องทำเลยนะฮะซึ่งแต่ละภารกิจเนี่ยเราก็ต้องทำภารกิจแรกให้สำเร็จก่อนถึงจะปลดล็อกภารกิจต่อมาให้เราได้ทำนั่นเองนะฮะหรือว่าเราสามารถปลดล็อกได้ทันทีเนี่ยก็จะจ่ายเงินอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า โรบัคเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้รถเลยนั่นเองนะครับในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาทำทั้งสามภารกิจเลยนะครับแต่ละภารกิจเนี่ยก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปนั่นเองนะฮะสำหรับภารกิจแรกเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าจะต้องทำยังไงนะครับไปกันเลยครับผม let's go โดยที่ภารกิจแรกนะครับที่เราจะต้องทำเนี่ยเขาบอกว่าให้เราแข่งในสนามเนี่ยให้ครบ ยี่สิบสอง รอบนะฮะก็คือเมื่อเราเข้าไปทำการแข่งขันเนี่ยรอบในการนับของการแข่งขันแต่ละการแข่งขันเขาจะนับเป็นหนึ่งรอบนะฮะโดยที่สนามที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมมาเก็บแลบนะฮะนั่นก็คือสนามดันตรงนี้นั่นเองนะครับมันจะเป็นสนามที่ใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างน้อยที่สุดเลยนะฮะและก็สนามเนี่ยค่อนข้างสั้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งแลบสูงสุดของสนามนี้นะครับจะอยู่ที่สี่รอบนะฮะแต่บอกได้เลยว่าสี่รอบของสนามนี้เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปนั่นเองนะฮะคือบอกได้เลยว่าสนามนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวมากๆอย่างรอบเมื่อกี้นะที่ผมขับไปเนี่ยผมใช้เวลาสี่รอบอยู่ที่หนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาทีนะฮะเป็นเวลาที่ไวมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะเก็บแลบเนี่ยผมแนะนำให้มาเก็บแลบในสนามดันตรงนี้เลยนะฮะบอกได้เลยว่าได้ไวมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับภารกิจที่สองนะฮะให้เรามาที่ dealership ของเราหรือว่าร้านขายรถของเรานั่นเองเมื่อเรามาที่ร้านขายรถของเรานะฮะให้เรามาทำการขายรถให้กับลูกค้าที่เข้ามาซื้อรถแบบนี้นะครับสำหรับภารกิจการส่งรถนะฮะซึ่งในภารกิจเนี่ยเขาจะให้เราส่งรถถึงแปดคันเลยนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะรับลูกค้าให้ครบแปดคนแล้วค่อยไปส่งรถทีเดียวได้นะครับนี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่เราสามารถทำได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเมื่อเราทำการขายรถให้กับลูกค้าครบแล้วนะฮะก็ทำการส่งนะครับโดยที่ให้เรามาที่รูปกระเป๋าตรงนี้นะฮะก็จะมีออเดอร์ของรถที่เราต้องส่งนะครับแล้วก็กดสตาร์ทนะฮะเราเนี่ยก็จะวาร์ปมาที่รถส่งของแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมแล้วถ้าใครนะครับทันในช่วงที่เราต้องทำภารกิจและรับรถส่งของคันนี้นะครับเมื่อเราได้รับรถคันนี้มาครอบครองแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนล้อหรือว่าเพิ่มความเร็วรถคันนี้ได้เองเลยนะครับแล้วก็ให้เราส่งรถให้ครบทั้งแปดคันนะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจที่สองนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเมื่อเราทำภารกิจที่สองเสร็จแล้วนะครับสำหรับภารกิจสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เราทำการขับรถให้ครบแปดสิบไมล์นะฮะก็คือระยะทางแปดสิบไมล์ถ้าแปลงเป็นกิโลนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรเลยนะครับจะเห็นได้ว่าภารกิจนี้เนี่ยเมื่อเราขับไปเนี่ยตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้เลยนะฮะขับให้ครบ แปดสิบ ไมล์ง่ายๆนะครับเราก็จะได้รับรถ แมคลาเรน เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมและก็สำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับว่าทำไมความเร็วตัวเลขของรถเนี่ยมันถึงเยอะมากจังเลยคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับให้เรามาที่ฟันเฟืองด้านบนตรงนี้นะครับเมื่อคลิกเข้ามาเนี่ยให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะจะเห็นคำว่า Speed Unit ตรงนี้นะครับมันจะมีสองอันก็คือ เอ็ม พี เอช แล้วก็ เค เอ็ม ทับ H ตรงนี้นะครับถ้าเป็น default หรือว่าเริ่มต้นให้เราเนี่ยมันจะเป็น เอ็ม พี เอช นะครับค่าความเร็วเนี่ยก็จะมีเลขที่น้อยนั่นเองนะฮะตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมขับรถอยู่ประมาณสองร้อยกว่าไมล์นะฮะแล้วถ้าเมื่อผมเปลี่ยนเป็น เค เอ็ม เอช นะครับตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสามร้อยกว่าแบบนี้เลยนะครับก็คือเราเปลี่ยนจากไมล์มาเป็นกิโลนั่นเองนะฮะโอ้สำหรับหน้าตาของรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างเท่มากเลยนะฮะคือบอกได้เลยว่าโมเดลเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีภายในให้ด้วยนะฮะสำหรับภายในตัวรถคันนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับ map Car Dealership Tycoon นะฮะและก็สเปคของตัวรถคันนี้นะครับเขาจะให้ความเร็วสูงสุดมาอยู่ที่ สามร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ Handling นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นะฮะแล้วก็การขับเคลื่อนเนี่ยเป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อหลังนั่นเองนะครับเงินที่เราจะได้จากการใส่ในร้านขายรถเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบห้า ต่อวินาทีนะครับและก็เงินที่เราจะได้จากการขับหนึ่งไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์นั่นเองนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยมีมูลค่าสูงถึง หกแสนสองหมื่นห้าพัน เลยนะสำหรับรถฟรีคันนี้นะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะอัพมาให้เราหนึ่งขั้นแล้วนะฮะเราเนี่ยยังสามารถอัพเครื่องยนต์เพิ่มได้อีกสองขั้นนะครับก็คือ Sport Upgrade แล้วก็ Race Upgrade นะครับซึ่งก็จะมีมูลค่าเนี่ยหลักแสนเกือบล้านด้วยนะครับท่านผู้ชมและก็โค้ดใหม่ในรอบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกรอกว่า July สองพันยี่สิบสาม แบบนี้นะครับซึ่งโค้ดนี้เนี่ยก็จะได้เงินอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์เลยนะฮะท่านผู้ชมสำหรับในรอบนี้นะฮะก็จะมีรถเข้าใหม่ด้วยนะครับหนึ่งคันเป็นรถ limited นั่นเองนะครับซึ่งมูลค่าของรถคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้านดอลลาร์หรือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะฮะท่านผู้ชมและก็สำหรับสเปคของรถ limited คันนี้นะฮะจะให้ความเร็วสูงสุดเรามาเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Handling ครับอยู่ที่ แปดจุดสี่ การขับเคลื่อนแบบขับเคลื่อนสองล้อหลังนั่นเองนะครับเงินที่เราจะได้จากการเอารถใส่ในร้านขายรถเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับและเงินที่เราจะได้จากการขับทุกๆหนึ่งไมล์เนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดสิบสาม ดอลลาร์เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะท่านผู้ชม